ก็ค่อยนะ่ออ่าน้องคนนี้แหละที่ว่ามีอ่าเลือดเลือดเข้าสู้ที่สุดเทีมาสซกตอนนั้นม,มีอยู่สองหมื่นกว่านะอ,อ่าสาวไปพันเนตั้งแต่ไปเตตอนนั้นเราดีเอออดีเลยหรอเออดีเลยเออฮักก็มาเป็นอีกนี่แหละโดยมันมันละฮักก็มาเป็นนี่แหละหอ,อ่าโออเออเออเอ้เออเออเอนเาอเออเออเออออ่ออเอ แล้วก็อันเอาอย่าล่างทองล่างทองให้คนละกองตึง้มเน้นซ้ำซ้ำกองนี่แหละซ้ำอ่าตบอืมสิบมิลลิลิตรตนนัวนายจะกินบ่เป็นใครก่อนจะกินเนาะเฮ้ยกินกินมันมาเลยเนาะ อืมเค okay. เอาเก่งๆแ,แบบนี้ไปขึ้นรถขึ้นรถบังรถบังรถนลูกเด้อขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนด้อยกว่าด้วย ัทบุญนาาอานสบายดีสบายดีท่ามุสมหนอด,ด <enfin> คือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หลังจากาไร่ซดในการซื้อเครื่องจากการช่วยเนะาะเรือของอคุณแม่ปานทิพเนาะเอซทางฟังไทยแต่เพื่นอ,อาซัยู่ฟินแลนด์พี่น้อ,นองคุณส่งเงินมาจํานวน4,000บาทพี่น้องเนาะรับคนหลานเจ้าบุญมีจํานวน2 0 0พแล้วก็ อาซื้ออาหารให้เด็เกๆจำนวนสองพันเนาะอ่าลากาหลังจากแล้วออกมาก็าจจได้พานน้องจอมไปเซ็กสุขภาพพี่น้องเลยตอนนี้น้องจอมก็เอว่าเป็นไอเนาะเป็นไอก็ยักว่านักเลยนะแม่นาออ่าือว่าอากาศเย็นนิดนึงก็ไอไอแบบเอ่อก็บบึงก็คือจะจ่อยได้นะพี่น้องเลยก็เลยว่าจะได้ไปซ็กสุขภาพ,พกันพี่น้องเลยอ่าโอ้ลูกลูกตักกินแลวบ่เป็นยังลูกเอาบ่สั่นอ่าให้ย่าไป ก็ว่าจังสัตว์ลยท่านสู้ชมเนาะก็จะได้เบิงได้แง่ก็จะนี่แหละจะพาลูกๆเข้าไปเ็กสุขภาพกันก่อนพี่น้องเนาะไปเดินทางเป็นกันพี่น้องเเนาะ่ะตอนนี้เราก็าได้เดินทางกันมาฮอดอาคีนีกกันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะก็จะได้เ็กสุขภาพของลูกพี่น้องเลยอ่าบหวหัวเป็นยังเนาะแปลว่าเปน็นนั้นตลอดนะ่ะพี่น้องเลย เป็นไอเนาะจะน้องเต้าน้องยุงกะโอเคบอเป็นห่างพี่น้องเลยต่หน้าเป็นห่วงตอนนี้ก็คืออ่าน้องจอมเป็นห่วงหลายเป็นห้องเลยนี่แหละเข้าคคินิกมนี่แหละพี่น้องเลยอ่านี่เนาะคินิกอ่าคินิกห้องกวดพญารติเอกสนเนาะอ่ากระทรวงสาธารณสุขพี่น้องเลยมีบัตรใบมีทะเบียนออยอมีการ Ah, no, ai, ai, <t� Assassins Epelessness> à chị tóc nó phải nói. Ai, luôn, ai luôn. A đi đẹp, duyên đã luôn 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 โอเคเอานี Ooh, okay. ki, uh, oh, oh, ่คนลูกม uh, huh. ันนจะค่อยกินลูกอายุงไปบึงไปบึงไปบึงโอ้จะเอาอายุงไปตัดผมละเดิไปน้เออ้วยเด้อกินเราพักกันเมียนดีๆเด้อเน่เน่เน่เห็นบ่เน่เน่เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาพักกันเบิ่งเน่กินเยอะนะกินโฮจักเมียนเนี่เด้อเน่ลูกเอาอันนี้ลูกอันนี้ขึ้นไปสั้นรถนี่ไปเด้อลูกอ่า ไปพบไปทิมกันเลยไปบังล็อกล็อกบ้างไอ้วาดตุกันไอ้ซีรามพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าอาหารการกินอันนี้เป็นซีนเป็นมักไม้เป็นนี่ยังตุ่มอะไรยังเนาะพี่น้องพวกไว้อันซีนยานันเน่าอ่ะนี่ก็พาน้องจอบไปกวดก้าน บังอาปฏิกินญาที่มันใส่เนาะอยากกินนออดอะไรบีบกินอะไรลูกฮะแตว่าตอนนี้เนาะบางบนำก็ได้ขอนาตน่านำทางอจะคล้องเพินเนาะอ่านี่คือรายการกอเลือดที่ยังต่างมีทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะอ่ามีก้อนเลือดกขบงตรมีกอเลือดเปน้อทางก้อนเลือดลัคอหลังคอไปรับไป็ตลับ B ต e, oh, ับ E อ่ตับ C ตับ A เนาะแล้วก็ O เอโกพงพองเอเโกพงพองเนาะอ่าเอโกแม่ผู้พาสิมิติแล้วก็พญาปญโอ้หลายๆอย่างพี่น้องเยมันเนาะไปไปบ่รูเฮาอ่าโอ้ย็นเซยๆอ่านี่น้องจอมนั่งโต๊ะแล้วเฮ้ย อ <boundaries. S 1> on, re. Re ok ันนี <130 obsession> field, artists, ้พอนึงเต้าลูกลูกมันนี่นั่งที่ลูกบ่แม่นบ่นั่งกันน่ะนี่ลูกมันนั่งพี่ไว้นี่อันนั้นบ่ทันบ่นี่นั่งดีๆบ่ต้องดื้อนะบ่ต้องดื้อลูกนั่งนี่เออในพ่อก็สินั่งน่นนี้นี่เห็นบ่กอ่าพ่อก็สินั่งนอนนี้นี่เฮ้ยตีนตีนยังโอ้หุบตีนคุหน้าพี่น้องคุหน้าหุบตีนอ่ะป้าลูกลูกบ่ต้องดินเนอะ ถ้า็นกอดอาการคล่องลูกจอมพี่น้องเลยอันนี้ตัวอืมฮะอย่าพากันดินเด้ออย่าพากันมิดเด้อทัดหมอคุณบ่ให้ปากเด้ออ่านั่งบงกันพี่น้องเลยเนาะฮะตอนนี้กําลังเช็คอ่าอุณหภูมิกันกดหายใจเป็นไอไอคอไข่คอไข่น่ะโอ้ น้องคนนี้แหละที่ว่ามีเลือดเลือดเข้าสูงที่สุดที่มาเซ็กตันนั้นมีอยู่สองหมื่นกว่านะสอนาอ่าสาวไปพันเดตั้งแต่เป็นตอนนั้นเราดีเออดีเลยบะเออดีเลยเออห้าก็มาเป็นอีนี่แหละโดยมันมันละห้าก็มาเป็นนี่แหละอ่าใจได้แล้วนู่หอยัมีไปกินแล้วลูกมันยังมให้พอไหมลูกปต้ตงมาบางกอง ออลูกลูกมาขึ้นมาชั่งน้ำหนักลูกอะเย็บไข้ยุง37.6โอ้เริ่มนีอาการไข้พี่น้องเลย16เอ่อบ่18.6 18.6กิโลอ๋อลูกมานั่งนี่ลูกนั่งอ่ากินอะไรบ่เนียได้ได้น้ำไม่พแด่เอายาหนให้่ะด้วย่านํา

ดูโบรตองไปจับมันยังได้ได้ทั้งสิ้นเด้ออืมไปดูนั่นบอกให้เห็นอันนี้นะอันนี้เป็นพี่น้องค้ำบาลนี่แหละเออคือบอกให้เห็นแต่ว่าอันติดกันงงเลยเข้าใจมั้ยเดินมาเดิเข้าใจกันมั้หรอเดินเฮ้ยคือบอกใหนตู่เนี่ยทรงไงนี่ก็ว่าน้องไปเียอ่าแล่นไปแล่นมาสิเนี่ยแหละตอนนี้มีอาก็ลูกแยก็กันนะโก็ลูกว่ะอ่าก็ไปเกิดบ้าลดิก็ที่สิเนี่ยเรามาค้ำอยู่บ้าน

อ่าอันนี้ของน้องจอมใส่ทุงย่างไว้เสาซุ <S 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 okay. ้ยแรงอ่าเสาสุ้ยแรงพี่น้องเลยโดยแล้วน้องจอมมีเวลากินนี่เมื่อเราจึงอันจะกินยาลําองเนาะอันเอาเอาวิตามินให้ไปให้เรองอมอ๋โดยได้ได้ได้น่าจีดีจึงงานแรุ่งรุงะว่าเราเราต้องการิยายาบีไข่แดวเราค่อยเริ่มกินวิตามินอโอเคช่วยอสปอร์ตชยก้าเนาะอืมช่กู้เขา Mùa sau chóng lên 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 chóng Ừ. Vậy là lẽ là cái làng hòn có chính kiến là tôi mà nó Ê, ừ. ở đây làng tôi là bỏ Bỏ hợp bì tí Ừ, bỏ Bỏ màn chắc đường mà Bỏ đây là bì đường con Hả? Bỏ bì đường con Bì đường chưa hả làng Bì bỏ là làng Bưng. Làng đường nhưng mà. của nó Bỏ bà đi bỏ tiền <laughs> ท e nice ่านบอกคนว่าอ่าจะบนอะไรล้างทองเถอพี่น้องเราไมเคยล้างแม่แนวเคยล้างให้ยังบอกครบหมดอ่าปีหนึ่งเือนจะเป็นปีหนึ่งเนาะเงินฉลายนุ่เดื่อยถ้าปีหนึ่งแต่ว่าปีหนึ่งทานนิดกน้อยพอค่อยๆล้างโดยโดยโดยอ่าเอาโอเคสนะสันกะตามท่านบอกว่าคนว่าถ้าครบครบหนึ่งปีก่อนพี่น้องเยจึงล้างอันหนึ่งเนาะอ่าต้องอ้าลูกบักออาออกไม่ไม่มานั่งลูกคนนี้ อ่าอาเซด้นางเหรอนี่เด้อยมดอมองเตนี่เด้ดดูเต็มนี่เนาะโอเคอืมอ่าที่ต่อเดยนี้ต้องเซนแควิตามินเซนสาวีซีเซนกีบไกนั่งอไปอเราเอาอยางให้กินก่อนแล้วค่อยมือพอเราเริ่มคโอเคทำสมองากกอน่าขอบใจเด้อซีเซนกีบหน่อยไปลูกขอบใจท่นมอเด Okay, โอเคขอบใจเนาะไปลูกเดินทางโดยโดยเฮียตรองซื้อกระเกงเดินนี่เลยโดยแม่แหละฮะครับคุณเด้อขอบใจละท่านโมโดยโดยไปลูกมาเมื่อกินยาคนนี้พ่อให้กินยาคนลูกอ่ะเอายาให้ลูกกินบื้อก่อนพี่น้องเลยขอทันโมคนแนะนำเนาะลูกไปนั่งุบนลูกไปนั่งหุ่นไปนั่งหุ่นแนะ๋ยวพ่านราจะเอายาให้ลูกกินก่อนเออลูกลูกไปยุ่งรถแท้เลย ลุกๆอันอันนี้ตอนนั้นก่อนเนาะจังน่อยอืนนอมขอบใจเด้อเนาะอันนี้ตอนนั้นแกใคร<ด><ด>ใครหน่อยหน่อ,อบบยบนว่าให้เอาตัว 1 buồng, 1 chốc, sâu lèng, sau sợi lèng 10ml 10ml 10 อืมว่านบอลสันตอวน้อยเพิ่นท้าอันนี้อัดว่านจะบอลูกอันนี้บอลว่านตีวานคอมเนเอากินมันมีตัวว่านตัวคอมกินไปจมกันเนาะแล้วก็เอาตัวนี้มาดิอ่าตัวนี้นะจังตัวหวานตัวว่านหนึ่งละตัวมีมีใครอืมเดินเดิน โอ้ oh. okay. น่าจะใช่กับตัวนี้เลยนเนาะใช่ตัวนี้ออเหรอพินิจสิบกันลสิบมิลลิลิตรเลยเอาใช่ป่ะโอเคละอ่าครับอืมสิบมิลลิลิตรอันนี้ ก็นายจะกินบ่<ด>เป็นใครก่อนทีกินเนาะมดรเป็นแกินมันเนาะโอ้กนกจอมยังยังจอกนึงลูก ถ้าเครื่องนึ่งลูกบต้องตักไลยเด้อเอาแล้วมาแล้วโอ้อันนี้ยากแก้ไขลูกเป็นไข่ลูกเลยไข<ท>่อืมสิบมิลลิลิตรสิบเยบ่ยอะเลยเอา่าวัก

เอาไปทิ้เอางซันเนอร์เราไปทิ้งบนบนทิ้งอยู่เพื่อนเนาเอาก็ถือว่าจังซันเนอร์ทำผสมเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็จังซีแลละพี่น้องอ่าไรยราย,ายจอ่าแต่ละครั้งเนาะที่อ่าเวลาจะเป็นเอ็นอุ่นพี่น้องเลยมีส่วนหนึ่งพี่น้องอ่าส่วนที่อ่าน้องมุกน้องมุกมาอยูซี่ซี่นอะนะ้องขนาดฮักควดครั้งหนึ่งก็ แต่ละคนมดล้านไปพี่น้องเลยป้ออันนี้ก็เปลี่ยนกับแค่เดีแว่ท่าเปลี่ยนกันเนาะแต่ก็ไม่ยากเป็นพี่น้องแต่มันกัมันกัประสิทธิ์จักโบรเนาะการเจ็บกันเป็นพี่น้องเลยอ่าน้องจอมกับมดุดซีแซนอันนี้นะพี่น้องเลยสะโพกขยะเนาะอ่าก็ถือว่ามีแต่เป็นไข้แล้วก็พว้ไอพี่น้องเนาะพาเป็นข้ออักเสบเนาะตามที่ไปพ่นกวดอ่าท่านบอกคุณกวดว่าเป็นข้ออักเสบแล้วก็น้องจอมก็คือดังที่พนุนกวดเมื่อก่อนเขาก็าูงแล้วว่า อ่าเม็ดเลือดข้าวสู้พี่น้องเอ้เนาะดังนั้นก็อันนี้ก็จะมียายาเป็นปู่เนาะอาพี่ปว่ต่อครั้งที่สองพี่น้องเอ้อาจังใจก็ให้กำลังใจอ่าให้น้องจอมสู้ให้ได้ห้ำได้เหียนอาให้มีอนาคตต่อไปพี่น้องให้อ่าเป็นควันคลองอาเอฟซีอาทุกทุกท่านเนาะอาถูกว่าจังสั้นแล้วพี่น้องเอ้คลิปนี้บ่าวบุญธรรมมีก็จะจบคลิปกระทำนี้แหละจะพาลูกเดินทางกลับบ้านกัน อาคิดนี้บ่าวุนัเไงก็ชะขวอมลททุกทานตรียงสมีเนาะแล้วก็พบกันใหมนในคิปต่อไปนะิปนี้บ่าวนังขอ้กเขามาสบายดีเนาะขอบใจเอฟผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนด้อยกว่า ้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาง